สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าโปร808เหมือนเดิมนะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยข่อยมาเล่น เกมค่าย CQ9 เนาะครับเนาะอ่ะมาครับผมก็มาด้วยทุนที่ 3,000 ละกันเนาะมาขอดู bet ก่อนนะครับ225อ่ะเอา100 bet ยี่เอา100 bet 35ละอ่ะไปครับผม ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเอาหาแนวเล่นใหม่ๆไปสละนะครับผมนะ นี่หยังนี่ บ่เคยเล่นจักเทื่อได้เกมนี่นี่หยังนี่เต็มหน้านี่แหม โบนัสเต็มจอนี่หยังนี่ เฮ้ย นี่หยังนี่ ก็แตกหลายแท้ เฮ้ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนเฮ้ยข่อยแตก6 ล้าน <laughs> เฮ้ยมันแม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่มันคือแตกหลายแท้ เดี๋ยว หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน670,000พี่น้อง เกมบ้าเกมบอยอีหยังวะบ่เคยเล่นจักเทื่อเด้นี่ อีหยังอีกแล้วนี่ก็ได้ อีหยัง บ่เคยเล่นจักเทื่อครับผมกับเกมค่าย อีหยังวะค่าย CQ9 นะครับผมนะ เคยเล่นอีหลีเด้อ ตัวนี้มันเป็นอีหยังนี่พี่น้องผู้ใดเคยเล่นเนี่ยก็บอกผมเนี่ยได้นะครับผมนะเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับ แต่ประเด็นนะครับแต่ทำไมผมมันถึงแตกเยอะขนาดนี้นะครับเบ็ด135นะครับ เอาแตกอีกแล้ว เท่าไหร่นี่ อีก 4,500 ครับพี่น้อง จักอีหยังเป็นอีหยังหรอกข่อยงงจักข่อยได้เท่าไหร่ข่อยก็บ่รู้แต่ว่าอันนี้มันคือได้หลายแท้ ข่อยก็ยังสงสัยอยู่เด้พี่น้อง พูน่ะเบิ่งไว้ดู อีหยังอีกนี่ก็ได้นี่ เตรียมเชียงอีกบ่นี่ บิ๊กวินครับพี่น้อง เอาเมกาเอาอีหยังแต่ไม่เป็นแสนเอา มันบ่แม่นแล้วมันบ่แม่นแล้วจังซี่อีหลีขนาดข่อยเล่นข่อยยังว่าบ่แม่นแล้วนะครับ เกมบ้าเกมบอยอีหยังมันสิแตกกระจุยกระจายแตกเกือบล้านแหม เบ็ด130กว่านึงแหมเบ็ด135แหม โอ้ยข่อยงง คือเป็นแนวนี้เนาะบาด <laughs> บ่เคยเล่นอีหลีนะครับ อีหยัง เกมมื้อนี้มันอยู่ไอ้ ค่าย CQ9 ครับผม แต่มันคือแตกโหดแท้ข่อยก็แปลกใจเด้พี่น้องเบ็ด135นะครับเนาะแตกเกือบครึ่งล้านนะครับ <laughs> มันก็เกินไปนะครับบางทีเนาะ จักเอียงไปเดียงข่อย บ่ค่อยชำนาญนะครับเกมค่ายมื้อนี้ แต่เบิ่งไปเบิ่งมามันก็คักโพดนะครับ <laughs> มันก็เกินไปนะครับผมนะ อันนี้ก็แตก140,000เนี่ยพี่น้อง อันนี้อีก670,000เนี่ย มันแม่นบ่เนาะบาดที่นี่เนาะ มันแตกแนวใดมันก็แตกคักแตกแน่แท้ <laughs> โอ้ย เนี่ย บ่เข้าใจครับผม งง <laughs> เอาพลิกวินอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ โอ้ มันก็เจ๊งสันตัวจังสี่นะครับผมนะเกมบ้าเกมบอยอย่างมันแตกกระจุยกระจายขนาดนี้นะครับ มันบ่แม่นแล้วมันบ่แม่นแล้วนะครับ <laughs> มันจะมาแตกโหดขนาดนี้นะครับ ขนาดข่อยเล่นค่ายโจ๊กเกอร์มาตั้งโดนนะครับ bet 200กว่านะครับแตกแค่60,000นะครับ อันนี้ bet 135มันล่อไป600,000นะครับ งงครับผม งง <laughs> ว่าได้คำเดียวว่างงนะครับ ถ้า โอ้โหผมรวยเลยนะเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องอันนี้ผมรวยเลยนะครับ ดูดิครับโอ้โห อะไร800,000พี่น้อง บ่แม่นแล้ว <laughs> เกมบ้าเกมบอยอย่างกด2เที่ยวแตกไป800,000 <laughs> โอ้ยแนวนี้ก็ทำเป็นเนาะ มันใช่นี่ว่าทุนผม 3,000เมีย หัวใจเขาเต้นตึบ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 เลยเลยพี่น้องมันแม่นแนวบ่วะ มันสิได้หลายปานนี้เมีย เว้าให้ไผเสียเว้าผู้ใดฟังก็บ่เชื่อเด้คันบ่มีคลิปไปยืนยันนี่ ข่อยบอกเลยนะครับ เว้าให้ไผฟังก็บ่เชื่อเด้มันสิขนาดนี้นะครับ มันปานนี้บอกไอ้ค่าย CQ9 เนี่ยมันปานนี้ <laughs> อันเป็นเกมประตังตำตังนะครับผมนะ เอาพอครับพี่น้องเอ้ย ข่อยงงนะครับผมนะก็จบ800,000นะครับทุน 3,000 แตก800,000นะครับผมนะ เกินครึ่งล้านครับพี่น้อง <laughs> เหลือเชื่อเกินเนาะครับเนาะอ่ะไปครับผมแยกย้ายกันเนาะครับเนาะ